Rampage.
มันอยู่ไหนอีกล่ะ ทำไมไม่ตายสักทีวะเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ NONG BEER นะคะทุกคนวันนี้เรามาในเกม Free Fire นะคะ มา คือเราเล่นไปเล่นมาแล้วก็ สามารถเล่นโหมดจัดอันดับได้แล้วนะคะ ทุกคนหนูก็จะเป็นแบบ ลง rank เป็นทีมนะคะ ทุกคนมาเลย แอคใหม่ของเรา rank บอลนะ <laughs> rank บอลมันจะสู้อะไรนะ จะสู้เขาได้ไหมนะ rank ไม่ได้สูงมากแล้วก็ต้องยิงให้ได้เยอะๆนะคะทุกคนก็ เอาใจช่วย NONG BEER ด้วยนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาในช่องของ NONG BEER ด้วยนะคะ มาแล้วครับ เพื่อนจะพาผมลงไหนนะ เอาลงแบบ ลงตรงที่แบบมันตื่นเต้นหน่อยๆ เฮ้ยลงเลยว่ะ โพชินกหรือเปล่า หรือว่าโรงไฟฟ้าโรงงานเฮ้ยเพื่อนพาลงงานว่ะ พาลงโรงงานว่ะ ก็มาดิครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องหาปืนให้ได้ก่อน มันจะมีปืนให้เราไหมอ่ะ โอเคเราขอไม่อยู่ข้างบนกับเพื่อนนะเราขอลงไปข้างล่าง ดีกว่า มันไม่มีปืน เอาลงมาก็เจอศัตรูเลยเหรอ
Enemy nearby detected. Follow me.
เฮ้ย อยู่ในวะ อยู่ในวะ เรียบร้อยครับ ตายครับอุ๊ย
Double kill.
เอาเข้าหัว เอาเตบสามครับ ปืนอันนี้ก็โหดเหมือนกันเนี่ย เจอคนไหมเพื่อน ไม่เจอหรอก
Enemy nearby detected.
เอ้า เฮ้ยเพื่อนเจอคนปะเนี่ย เดี๋ยววิ่งไปหาเพื่อน ก่อน
Follow me.
คนอยู่ไหนเพื่อนคนอยู่ไหน อยู่ฝั่งนู้นเหรอ มันมาแล้วว่ะ เฮ้ยมันขี่รถตุ๊กๆไปนู่นแล้ว เฮ้ยเห็นแวบๆว่ะ
Enemy nearby detected.
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าเอ้าเอ้าคนเยอะคนเยอะคนเยอะ เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะ เชียละลูกกระสุนหมด มันอยู่ไหนวะ เอ้าแตกเฉย
Quadra kill.
Enemy nearby detected.
เอ้า
Follow me.
ตกใจหมด
Dominating.
เฮ้ยคนเยอะจังวะ
Unstoppable.
เอ้ย
Rampage.
มันอยู่ไหนอีกล่ะ ทำไมไม่ตายสักทีวะเนี่ย
Area. Enemy here.
เฮ้ยเฮ้ยคนคนคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
Follow me.
เชี่ยมันอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งเด้อ
Enemy here. Enemy nearby detected.
อยู่ไหนวะ อุ้ยมันยิงแบบเจ็บอ่ะ
Follow me.
Killing spree.
เอ้าอยู่ด้านข้างก็มีเหรอเนี่ย เอ้ยเอ้ย เสียละ
Hit him with senses shockwave. Enemy nearby detected.
ฉันจะยิง ทางไหนก่อนวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย
Help me!
อุ้ยมันอยู่แบบสี่ทิศเลยอ่ะ เกิน
Follow me.
โอ้ย แล้วคือล้มคนแรกอะไรวะเนี่ย ช่วยฉันด้วยเบอร์สามเบอร์สาม
Good job.
คนอย่างเยอะอะทุกคน โคตรเยอะ
Enemy here.
อะไร อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
Watch your back. Follow me.
อุ้ยคนวิ่งคนวิ่ง ขออนุญาตหาปืนทอมสันแป๊บนะ จะ มีให้ไหมวะ
Good job.
ปกติมันก็น่าจะอยู่แถวนี้ป่ะ
Enemy nearby detected. Good job. Enemy here. Enemy here.
อุ้ยคนคนคน อุ้ย
Enemy nearby detected. Follow me.
เฮ้ย
Enemy shockwave.
เอ้า แตกเฉย หลายทางจังวะ
Enemy nearby detected.
โอ้ยบงบีบแล้ว วิ่งก่อนเลยครับ จังหวะนี้
Enemy here. Follow me.
Killing spree.
วงบีบแรงเด้อ
Follow me.
อุ๊ยอุ๊ย คน
Nearby detected.
อุ้ย ยิงโคตรแรงอ่ะ
Killing spree.
เชี่ย ลูกกระสุนหมดปะเนี่ย เราต้องเปลี่ยนปืนแล้วทุกคน เชี่ย คนอย่างเยอะ
Follow me. Enemy nearby detected.
แตก แตก เออ อย่างนี้แหละ
Spree.
ไม่มีปืน ปืนทอมสัน ไม่ได้เล่นหรอก ตานี้ทุกคน เราว่าไม่ได้เล่น อุ้ย คน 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 เล่นปืน sniper ไม่เป็นอ่ะ เล่นยังไงวะ
Enemy nearby detected.
คน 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 อยู่ไหนวะ เอ้า แตกหนึ่งครับ
Follow me.
โอ้ยลูกกระสุนหมด
Killing spree.
Enemy here. Hit him with senses shockwave. Enemy nearby detected.
ตายยัง ตายยากจัดอะ ไอ้ลูกกระสุนหมดเชี่ยละ <laughs> แม่งใช้ปืน
Follow me.
ตายยากจัด ตายยากจัด เอ้า ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย อยู่ไหนวะ
Enemy here. Hit him with senses shockwave.
แค่นี้ก็จบแล้ว <laughs> ตายยากเกินทุกคน ดูซิจะบวกเท่าไหร่ เออ เลิศเลิศ
อิ่มท้องเมื่อไหร่พวกนั้นได้ปวดหัวแน่
ค่าได้ตั้ง16แน่ โหดเกิน ปกติไม่ได้ค่าเยอะขนาดนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าแรงมันน้อยแหละ มันก็เลยค่าได้เยอะอะไรเงี้ยทุกคน สรุปเราก็ไม่ได้เล่นปืนทอมสันนะทุกคนก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้เราก็มาโชว์ฝีมือแต่แรงบอลนะ <laughs> ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเหมือนช่องของ NONG BEER ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พูดไปชัดว่าใส่รีเทนเนอร์นะ บายจ้า